เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ อาชีพคุณครูสอนภาษาต่างประเทศในอีก10ปีข้างหน้าค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ลักษณะทางอาชีพคุณครูนะคะ คุณครูคือ ผู้ที่มีความสามารถให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดประโยชน์ ทางการเรียนสำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาสถาบันศึกษาต่างๆนะคะ ทั้งของรัฐและเอกชน มีหน้าที่ หรือมีอาชีพในการสอนกับวิชาความรู้ หลักการคิดการอ่าน รวมถึงการปฏิบัติ และแนวทางในการทำงาน โดยวิธีใน การสอนจะแตกต่างกันออกไป โดยคำนึงถึงพื้นฐานความรู้ ความสามารถและเป้าหมายของนักเรียนค่ะ และนอกจากการสอนแล้วครูยัง ต้องเป็นผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้รู้จักความรู้สึกผิดชอบชั่วดี สอนในคุณงามความดีเพื่อเป็นแม่แบบให้เด็กได้ปฏิบัติตาม ทั้งต่อหน้าและลับหลังค่ะ คุณสมบัติของคุณครูนะคะ 1. ผู้จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีขึ้นไป คณะครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ 2. มีใบประกอบอาชีพครูค่ะ 3. มีความรู้ความชำนาญเฉพาะเรื่อง ตามวิชาที่ตนถนัด 4. มีความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ 5. รักเด็ก มีจิตใจอบอ้อมอารี 6. ศรัทธาต่ออาชีพครู 7. รักการแสวงหาความรู้ 8. ชอบการสอน 9. อื่นๆค่ะ
ต่อไปนะคะ อุดมการณ์ซึ่งครูพึงมีค่ะ อุดมการณ์ซึ่งครูพึงมีประจำนะคะ ที่จะประกอบอาชีพของครูมีอยู่ 5 อย่างค่ะ 1 คือเต็มใจนะคะ เต็มใจในการ เต็มใจนะคะ คือเต็มใจในการสอนนะคะ มีความอยากเป็นครูด้วยใจจริงค่ะ 2 เต็มความรู้นะคะ คือมีความรู้เต็มบริบูรณ์ที่ศึกษามาค่ะ 3 นะคะ คือเต็มเวลานะคะ คือรับผิดชอบแล้วก็ รับผิดชอบเวลาที่เพื่อการสอนเพื่อที่จะสอนนะคะ 4 นะคะ เต็มคนนะคะ คือพัฒนาตนเองให้เป็นแม่แบบที่ดีของชาติค่ะ 5 นะคะ คือเต็มพลังนะคะ ทุ่มเทแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่ในการสอนนักเรียนในทุกๆวันค่ะ
ทักษะในศตวรรษที่ 21 ที่ครูสอนภาษาต่างประเทศต้องพึงมีค่ะ 1. ทักษะด้านการเรียนรู้และวัฒนธรรม ใส่ใจในวัฒนธรรมรู้เท่าทันเพื่อที่จะจัดสรรหาสื่อการสอน เพื่อที่จะได้มีประสิทธิภาพในการปรับมาใช้ค่ะ 2. การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ การสื่อสารของครูนั้นจะมีเนื้อหาที่ ต้องเรียบเรียงมาให้นักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นเข้าใจได้มากที่สุด 3. รู้จักวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลในการ จัดสรรในการสอนเพื่อการเตรียมเนื้อหาที่จะสอนให้ดีและให้เห็นรูปแบบให้ชัด จะทำให้นักเรียนนั้นได้ตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดค่ะ
2นะคะ ด้านสารสนเทศสื่อเทคโนโลยีค่ะ 1นะคะ รู้เท่าทันสื่อ เทคโนโลยีจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นในอนาคตค่ะ เราก็สามารถใช้ประโยชน์เทคโนโลยีเหล่านั้นได้ค่ะ มีความหลากหลายมากมายช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสอนให้เข้าใจดีมากขึ้นค่ะสำหรับในการสอนนะคะ2นะคะ การแก้ไขนะคะ เป็นการใช้เทคโนโลยีการสอนก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะคะ เราควรมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลาย ๆ วิธีนะคะ แตกต่างกันออกไปค่ะ
ทักษะชีวิตและอาชีพนะคะ หมั่นทบทวนเนื้อหาเพื่อจะไม่ลืมเนื้อหาที่สอนและหาความรู้รอบด้าน 2. รู้จักเข้าสังคมการ รู้จักนักเรียน เข้ากับนักเรียนได้ดีเป็นหนึ่งหัวใจของครูเลย
อาชีพครูสอนภาษาต่างประเทศใน 10 ปีข้างหน้านะครับ แน่นอนครับการสอนในการเป็นครูอาจจะมีการสอนหลากหลายรูปแบบ เช่น ทางออฟไลน์ หรือออนไลน์ หรือบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ตามเทคโนโลยีของในประเทศต่างๆ อาจจะมีการสอนออนไลน์ การอัดบันทึกเทปไว้เพื่อการเรียนการสอนของหลากหลายโรงเรียนของหลากหลายเนื้อหาเหมือนกัน ในส่วนที่ดีคือมีการย้อนดูเทปได้ ย้อนดูได้เรื่อยๆ สามารถดูได้จนสามารถเพิ่มความรู้ได้ครับ ก็ สำหรับจุดประสงค์ที่ เลือกภาษา ครูสอน